อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ ถึงช่วงงานปลาบึกเทพๆกันอีกแล้วนะคะ ลูกค้าตามหากันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นล็อตใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ รอบนี้ได้มาโคตรน้อยเหมือนเดิมนะคะ กับคัน RYOKO ULTRA SCALE นะคะ เป็นคัน วี สอง นะคะ รุ่นสองนะคะ เวอร์ชันล่าสุดนี้ข้อแตกต่างก็คือเนื้อ blank เบาเหมือนเดิมนะคะ เบาขึ้นกว่าเดิมนะคะ เก็บงานมันเนียบขึ้น แล้วก็จะโชว์เนื้อ blank นะคะ เป็นลาย นี่ Kevlar ถักอย่างหล่อนะคะ ความยาว ห้าฟุตหก ท่อนเดียวนะคะ bait จะมาสอง weight นะคะ ความยาวเดียวกันนะคะ ห้าฟุตหก ท่อนเดียวนะคะ มี พี อี สี่ นะคะ กับ พี อี ห้า พี อี สี่ เนี่ยจะเป็น weight น้องใหม่ที่ลูกค้าหลายคนอ่ะเขารอกันนะคะ เพราะว่ามันก็คือ พี อี สี่ขีดแปดนะคะ ส่วน พี อี ห้า เนี่ยก็คือ พี อี ห้าขีดสิบนะคะ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเขาให้เนื้อ blank ตัวแพง ตัวแบบถ้าตีชิมาโน่เนี่ยต้องมี เจ็ดแปดพัน แน่นอนนะคะ พี่เผลอๆจะเกินด้วยนะ เพราะว่าเป็นคันตกปลาบึกที่น้ำหนักคันเบาที่สุดแล้ว เท่าที่หนูเคยจับมาแล้วก็รีวิวมาตลอดนะคะ ตัวนี้น้ำหนักคันค่อนข้างเบา ถ้าเทียบว่ามันเป็นคันตกปลาบึกนะคะ ลงทะเลได้สบายๆนะคะ resist เป็น resist ฟูจินะคะ ตัวปีใหม่นี่เขาจะมีสกรีนตรงนี้ด้วยนะคะ ของเรียวโต RYOKO ULTRA SCale นะคะ ข้อสำคัญจุดเด่นนอกจากเนื้อ blank จะเป็นเวอร์ชันสองแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นโชว์เนื้อ blank Super X-Cross นะคะ ให้ resist ฟูจิแล้วนะคะ แหวนแต่งล็อกสองชั้นนะคะ สกรีนลายนะ สกรีนลายเรียวโกะนะคะ อย่างเท่นะคะ จุดเด่นของเขาอีกจุดหนึ่งก็คือไกด์ฟูจิเกรดพรีเมียมนะคะ เป็นไกด์ฟูจิแท้ตัวนี้แพงมากนะคะ ชุดไกด์อย่างเดียวก็เกือบ สองพัน กว่าบาทแล้วนะคะ ที่ลูกค้าเวลาไปซื้อบิ้วกันน่ะ เกรดเนี้ยคือเกรดแพงสุดนะคะ ทนทาน รองรับสาย เอ็น แล้วก็สาย พี อี แน่นอนเล่นงานทะเลหายห่วงนะคะ อ่า ไล่มาดูกันจนถึงปลายนะคะ ตัวนี้คงไม่ต้องงัดนะ เพราะว่าคลิปงัดค่อนข้างจะเยอะนะคะ เจ้าตัวนี้มันเป็นตัวสร้างชื่อของเขานะคะล็อตนี้เขาขอปรับราคาขึ้นมาจากบริษัทนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี้ยราคามันจะขึ้นกันเกือบทุกอย่างนะคะ เพราะว่าค่าเงินมันขึ้นกับค่าขนส่งนะคะ แต่ขึ้นมาไม่เยอะ หนูก็ยังพยายามขอเขาอยู่นะว่าช่วยกันนะคะ ลูกค้าบริษัทเขาก็อยากให้เราช่วยนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ไหวนะ ถ้าขายเท่าทุนหมด เขาก็จะไม่เหลือกำไรไปต่อรอบหน้านะคะ ขนาดเนี่ยหนูสั่งไปอย่างละยี่สิบ เวทละยี่สิบนะ ยังได้มาเวทละสองคัน ลองคิดดูแล้วกัน สั่งตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้เพิ่งเข้านะคะ ลูกค้าที่รอหาคันเบสเกรดพรีเมียมนะคะ ในราคาสามกว่าเอ่อสามพันสามร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย หนูแนะนำเจ้า RYOKO ULTRA SCALE นะคะ ถ้ามีงบจัดไล่จัดด่วนนะคะ เป็นคันเดียวที่หนูบอกเลยว่าน้ำหนักคันเบา คันตกปลาบึกนะแต่ถือมือเดียวแล้วไม่รู้สึกถึงอะไรเลยนะคะถือว่าโคตรเบาแต่มันไม่ได้เบาเท่าคันตีกับปลอมนะคะมันก็ต้องหนักกว่ากันนิดหน่อยนะ แต่จะเบาถ้าเทียบกับ คันตกปลาบึกค่ายอื่นขอโทษนะคะวันนี้เสียงดังนิดนึงนะรถเยอะมากเลยอ่าเรามาไล่เวทกันนะคะ พี อี สี่ นะคะคันล่างนะคะจะเห็นได้ว่าแทบไม่ค่อยต่างกันนะคะ โคนแบงค์เนี่ย ขนาดไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยบางคนชอบ โหดอ่าถ้าสายโหดให้ไปเล่น พี อี ห้า แต่ถ้าสายโหดน้อยลงมานิดนึงเล่นงานกลางๆด้วยให้เล่น พี อี สี่ นะคะก็พิชิตร้อยโลได้แล้วเหมือนกันนะคะเรามาไล่เก็บงานตั้งแต่ท้ายนะคะท้ายจะเป็นท้ายของเรียวโกะนี่ ปักตามาให้เรียบร้อยนะคะติดตูดมาให้เลยไม่มีหลุดแน่นอนนะคะเป็นตูดแฉกมาให้ใส่พวกเข็มคงเข็มขัดได้เลยนะคะ ไล่มาตอนช่วง resist โชว์เนื้อ blank นะคะแล้วก็พิมพ์ลายเรียวโกะสกรีนมาอย่างเท่นะคะ resist จะเป็น resist เรียวโกะนะคะอ่ะ resist ฟูจิขอโทษทีค่ะแต่จะตีเรียวโกะมาด้วยนี่ resist ฟูจินะคะ สวยดีนะคะเป็นดำเงา slim นะคะแหวนล็อกสองชั้นอันนี้คือส่วนสำคัญของคันตกปลาใหญ่ๆเลยนะคะอันนี้ช่วยได้เยอะนะคะเวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ย resist มันถ้า resist ชั้นเดียวเนี่ยมีโอกาสที่ resist ตรงนี้มันคลาย นะคะสำหรับพวกคันเกรดละล่างลงมาหน่อยอ่าเขาจะใส่มาแค่ชั้นเดียวนะคะพอมันคลายเนี่ยลอกเราก็จะขอกแขกขอกแขกอ่าแต่มันมีแหวนล็อกสองชั้นคือเนี้ยเขาล็อกกันคลายไอ้ตัวเนี้ยถ้าคลายปุ๊บมาชนตรงเนี้ยใช้ไปสี่ห้าปีเกิดมาชนตัวเนี้ยมันก็ไม่หลุดนะคะมันก็จะไม่หลุดแน่อันนี้คือจุดอีกจุดเด่นหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะก็ฟังรายละเอียดพวกนี้ไว้ก็ช่วยได้เยอะนะคะ ด้ามโฟม อี วี เอ นะคะยิงลายเรียวโกะมานะคะพรีเมียมแน่นอนโอ้พิมพ์เรียวโกะมาจนถึงข้างบนนะคะ ทั้งคันนะคะคือเรียวโกะอยากจะบอกว่าเนี่ยของเรียวโกะนะตั้งใจทำมาเกรดพรีเมียมคุณภาพดีแต่ขายแบบราคาแบบหนูบอกเลยนะว่า ถ้าให้หนูเดาอ่ะมันควรจะขายอยู่ ห้าพันเก้าร้อย นะคะพี่อันนี้ไม่ได้บัฟนะแต่บอกตรงๆว่าคุณภาพเกรดของอ่ะเขาควรจะขายราคาเท่านี้นะคะแต่หลายคนอ่ะเข้าใจว่าโหคันเรียวโกะทำไมขายราคาเท่านี้อุ้ยแต่เขาให้เกรดแบบ เกรดพรีเมียมจริงๆนะคะพี่ถ้าใครเคยดูหนูรีวิวคันลิตโตตัว limited สีแดงนั่นน่ะตัวเนี้ย น้อยกว่าคันนั้นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาหายไปแบงค์พันหายไปสามใบนะคะถึงบอกว่ามันถูกนะคะถ้าเทียบกับคันนั้นนะคะถ้าเทียบกับตัวแพงมากๆเขาให้มาค่อนข้างเยอะนะนี่ เรียวโกะรุ่นของนี้ให้เจแปนมา บางคนบอกอูแบรนด์เรียวโกะทำไมเดี๋ยวนี้ทำหลังๆทำมาแพงขึ้นอ้าวค่ะพี่มันเกรดพรีเมียมอ่ะเขาใส่มาให้เนี่ยไกด์ฟูจิชุดหนึ่งมันก็ สองพัน กว่าบาทแล้วอ่ะ ยังไม่รวมดิ้นเดินรวมเนื้อแบงค์รวมอะไรเลยเขาให้มาเนี่ยค่อนข้างจะจัดเต็มนะคะเพื่อคืนกำไรให้ลูกค้าเลยนะคะหนูก็แนะนำนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ตกปลาบึกแล้วติดใจอยากจะเล่นแบบขยับขึ้นมาหน่อยนึงเกรดขยับขึ้นมาแต่ยังไม่อยากได้ชุดหลักหมื่นอ่ะ ไม่อยากได้แบบเกินงบไปแบบคันเป็นหมื่นอ่ะก็แนะนำเจ้าตัวนี้นะคะจับต้องได้สูสีเอาไปสู้กับลิโตลิมิเต็ดหรือว่า เอฟ ซี Monster ได้สบายๆนะคะหนูบอกไปก่อนนะคะ มาดูสเปคกันนะคะ ความยาวห้าฟุตหกท่อนเดียวนะคะ พี อี สี่ นะคะถ้า พี อี สี่ รับน้ำหนักเหยื่อ max ได้สามร้อยกรัมนะคะไม่ได้หมายถึงว่าตกปลาได้สามขีดอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะคะหมายถึงว่าน้ำหนักเหยื่อที่เป็นเหยื่อ jigging อะค่ะทะเลอะรับได้สามร้อยกรัมนะคะหรือว่าบอลที่เราตีอ่ะเหยื่อตีปลาบึกเนี่ยสามร้อยกรัมจะกำลังดีนะคะ maximum power เก้าสิบองศาคือเวลาเรางัดเครื่อง test งัดคันเบ็ดเนี่ยได้สิบหกกิโลไม่ได้หมายความว่าตกปลาได้แค่สิบหกกิโลนะคะหมายถึงว่าองศาที่เวลาเครื่อง test เขางัดคันเบ็ดแล้วมันระเบิดอ่าที่น้ำหนักตกใส่สิบหกกิโลนะคะถ้าหกสิบนี่ได้สามสิบกิโลแต่เวลาเขาตกปลากันจริงๆอย่าง พี อี สี่ เนี่ย เขาอัดปลาพวกไซส์หกสิบ แปดสิบกิโลกันนะคะร้อยกิโลก็มีคนไปเล่นมาแล้วนะคะอัดได้ไม่หักนะคะไม่หักเอาพูดตรงๆนะคะ บางตัวถ้ามันมีหักเยอะหนูก็จะบอกนะ แต่ถ้าตัวไหนหักเยอะๆก็ไม่ได้รีวิวหรอกค่ะก็คงไม่ได้เอามาขายนะคะแต่อย่างตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ชื่อเสียงดีในราคาที่จับต้องได้นะคะเขาล่ำลือกันว่า เอาไปสู้กับตัวแกนสบายนะคะแต่มันถูกกว่ากันเยอะนะคะถ้าถามหนูหนูก็ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะคะอ่ามาดูเจ้าตัว พี อี ห้า กันนะคะห้าฟุตหกท่อนเดียวนะคะ max เหยื่ออยู่ที่สามร้อยห้าสิบกรัมนะคะคัน พี อี ห้า หรือว่ามันคือห้าสิบขีดร้อยนั่นเองนะคะ maximum power นะคะอ่าตรงเนี้ยก็จะเป็นอีกตรงหนึ่งที่หนูบอกไปเมื่อกี้นะคะไม่ค่อยอยากให้ลูกค้ามาซีเรียสเลขตรงนี้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องหรอกเอาบอกตรงๆหนูก็ไม่รู้นะคะเราไม่มีทางรู้เลยว่าน้ำหนักไอ้ที่เรายกมันขึ้นมาเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ปลาเนี่ยเวลาเรายกเขาเราลากเขากลับมาเนี่ยปลาขนาดไซส์แปดสิบกิโลเนี่ย แรงดึงยังไม่ถึงสิบแปดกิโลเลยนะคะพี่ไม่ต้องตกใจนะคะอันนี้เป็นเคสที่แบบเขาใช้คันกดอ่า ดึงคันปลายลงปุ๊บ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 อ่าจนถึงองศาเท่านี้แล้วมันระเบิดนะเขาก็จะต้องตีมาให้เรานะคะ แต่ตรงเนี้ยหนูแค่จะบอกว่าถ้าลูกค้ามือใหม่อย่าเพิ่งไปงงกับมันนะคะมันไม่ได้มันไม่ได้หมายความว่าตกปลาได้สามสิบสองกิโลอ่าอธิบายอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้ยกปลาขึ้นมานะคะเราลากเขากลับมาเนาะโอเคนะคะก็รีบมาอัปเดตกันไวๆนะคะกับเจ้า RYOKO ULTRA Scale นะคะความยาวห้าฟุตหกนะคะ bait มีสอง weight นะคะ พี อี สี่ กับ พี อี ห้า นะคะ เลือก weight ที่ชอบถ้าใครเป็นมือใหม่แล้วไม่ได้ชอบ weight โหดมากนะคะไม่ได้ชอบ weight แบบแข็งกระด้างอ่ามันก็ไม่ได้กระด้างนะตัวนี้มันมีคลิปงัดอยู่นะคะ ก็แนะนำให้เล่น พี อี สี่ แต่ถ้าเกิดใครที่มีคัน weight พี อี สี่ แปดแล้วอยากจะได้อีกคันหนึ่งที่โหดขึ้นมาหน่อยก็ให้เล่น พี อี ห้า ราคาเท่ากันนะคะ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะค่าท่อ พี วี ซี ครั้ง ละสองร้อยบาทโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะมีแค่ weight ละสองคันเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะไม่ น่าจะไม่มีอีกยาวๆนะคะ ลูกค้าหนูบอกไว้ก่อนนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่คิดว่าพี่เดี๋ยวว่ามาอีกก็ก็อย่างที่บอกอะรอบที่แล้วรอมาปีหนึ่ง แถมราคาเขาก็ปรับขึ้นเรื่อยๆรอบหน้าก็ยังต้องขึ้นเรื่อยๆนะคะมันเขาขายค่อนข้างจะเน็ตแล้วนะคุ้มจริงๆนะบอกไว้เลยว่าคุ้มในราคานี้นะคะฝากไว้อีกคันหนึ่งด้วยนะคะอ้อและอีกอย่างหนึ่งนะคะร้านเราขายเฉพาะคันของแท้เท่านั้นนะคะคือส่งตรงจากบริษัทนะคะของหิ้วของปลอมของเลียนแบบไม่ได้เอามาขายนะคะต้องบอกตรงๆสำหรับลูกค้าที่กลัวว่าเอ๊ะ ทำไมเห็นในเน็ตเขาปล่อยกัน สองพันสามร้อยเก้าสิบ จริงๆหนูยังไม่เจอเลยหนูก็ไม่รู้ใครมันมาปล่อย สองพันสามร้อยเก้าสิบ ต้นทุนยังไม่ได้เลย แต่ถ้าได้พี่จะลองเสี่ยงซื้อก็ลองซื้อนะคะแต่ไม่หนูก็ไม่บอกนะว่ามันถูกมัน มัน มันแท้หรือเปล่าหนูก็หนูว่าถ้าให้หนูบอกตรงๆอ่ะมันแท้เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าต้นทุนเกินไปเยอะนะคะหนูบอกตรงๆนะคะก็แต่ถ้าจะลองเสี่ยงดูก็ได้ก็ลองสั่งเจ้านั้นดูนะคะนะเราไม่พาดพิงกันนะคะเขาอาจจะขายของแท้แบบขาดทุนก็ได้แล้วแต่เขานะคะบางคนมันก็มีนะคะที่แบบเขาอาจจะไม่เลิกกิจการแล้วอาจจะขายถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลองดูนะคะแต่ถ้าได้มาแล้วมันไม่ใช่คันเบ็ดหรือมันไม่ใช่คันที่เราคิดหรือมันไม่ใช่คันนี้ไม่ต้องโทรหาหนูนะคะหนูก็ช่วยพี่ไม่ได้นะคะไปโรงพักอย่างเดียวนะคะเพราะว่าร้านหาไทยเราก็ขายแต่ของแท้นะคะมีหน้าร้านแน่นอนนะคะ นะ โอเคฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะสวัสดีค่ะ